สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ เรากลับมาพูดถึงวันพีซในเนื้อเรื่องหลักกันบ้างดีกว่า และเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็คือวันพีซตอนที่ 982 สปอยฉบับเต็มนะครับ หลายๆคนก็คงจะแบบว่าอยากดูกันไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเนื้อเรื่องของตอน 982 เนี่ยมันหลุดมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับผมคือหลุดมาเร็วมากๆเลย และในวันนี้นะครับมันก็ได้ถูกต่อเติมไปจนสมบูรณ์เป็นตอนมาแล้วอ่ะคือวันจันทร์เนี่ยมันหลุดมาเป็นเหมือนแค่โครงเนื้อเรื่องเท่านั้นว่าจะพอมีอะไรเกิดบ้าง แต่ในตอนนี้หลุดมาแทบจะครบทุกหน้าแล้วนะครับผมเราก็จะไปดูกันดีกว่าว่า ในตอนที่ 982 นั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง แบบเอาละเอียดจัดเต็มกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเราได้พบว่าหลังจากที่6ล่องนภาเนี่ยถูก assign ภารกิจนะครับถูกให้ภารกิจให้ไปตามหายามาโตะถ้าหากใครตามหาพบนั้นจะได้สิทธิ์ในการท้าชิงกับเหล่าดารานำซึ่งก็คือ3ภัยพิบัตินะครับกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยออกไปตามหาแต่เราก็จะได้เห็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ออกไปตามหานะครับนั่นก็คือแบ็กมาเรียและแบ็กมาเรียเนี่ยก็อยู่กินเหล้ากับไคโดแล้วก็ปนเปื้อไคโดนะครับผมเรียกได้ว่าสมกับที่เธอนั้นเป็นผู้คุมญาติโคมแดงจริงๆมันก็แอบจะมีโอกาสนะว่าถ้ายามาโตะเนี่ยอาจจะเป็นลูกของไคโดกับแบ็กมาเรียก็เป็นได้โดยในระหว่างที่ไคโดนะครับผมกำลังกินเหล้าแล้วก็มีแบ็กมาเรียอยู่ข้างๆเนี่ยตัวของคาจูโร่และโมโมโนสึเกะนะครับผมก็ได้เข้ามาหาโอโรจิและไคโดที่กำลังสังสรรค์กันอยู่โดยตัวของโมโมโนสึเกะเนี่ยก็ถูกอัดโดยคันจูโร่จะเรียกได้ว่าทำอะไรต่อไม่ได้เลยนะครับผมคือเละไปแล้ว แล้วจากนั้นเนี่ยคันจูโร่ก็ได้อธิบายสถานการณ์ให้ฟังว่าภารกิจที่ถูกมอบหมายไปเนี่ยล้มเหลวไปแล้ว พวกเหล่าซามูไรนั้นมันกำลังมาที่นี่โอโรจินั้นก็ตกใจกันยกใหญ่เลย ว่าซามูไรเนี่ยมันมาถึงเกาะโอนิงาชิมะแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่แน่นอนนะครับผมฟุคุโรคุจูเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องห่วงหรอกไปดูมาแล้วเราไม่เห็นเรือของพวกกบฏเลย ซึ่งแน่นอนนะครับพวกซามูไรเนี่ยได้เผาเรือทำลายเรือของตัวเอง ทิ้งไปหมดแล้วนะครับคือเรียกได้ว่าตีตั๋วเที่ยวเดียวเลยไม่ต้องหวังกลับเลยนะครับผมถ้าไม่ชนะก็คือตายที่นี่ เรียกได้ว่าทุบหม้อข้าวไปโจมตีกันเลยทีเดียวครับทำให้พวกของโอโรจินั้นไม่สามารถรู้หรือไม่สามารถเจอเรือของเหล่าซามูไรได้ และพอได้ยินดังนั้นเนี่ยทุกคนก็ชิลกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมและต่อให้พวกมันจะมาบุกได้เนี่ยพวกเขาก็คิดว่ากำลังของพวกเขาเนี่ยมีเยอะกว่าเยอะมากๆนะครับผมยังไงพวกกบฏก็ทำอะไรไม่ได้หรอก และจากนั้นนะครับคันจูโร่ก็ได้คุยกับโอโรจิต่ออีก ว่าตัวของโมโมโนสุเกะเนี่ยไม่ได้มีความเหมือนอะไรกับพ่อเลย คือเรียกได้ว่าห่วยแตกไร้ประโยชน์สิ้นดีครับและเมื่อรู้อย่างเงี้ยว่าไร้ประโยชน์สุดๆเนี่ยโอโรจิก็เลยบอกว่าให้เอาไปฆ่าทิ้งเสีย ให้เอาไปฆ่าโชว์คนเลยจะได้เป็นการถอนรากถอนโคน ตัวของตระกูลโคสกิออกไปให้หมด ในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของเนโกะมามูชินะครับผมก็ได้เริ่มติดต่อกับกลุ่มก้าวปอกดาบแดง ซึ่งเราก็จะได้รู้นะครับผมว่าไอการที่มันโก้มาเนี่ยพวกเขาไม่ได้มาพร้อมกันครับตัวของเนโกะมามูชินั้นมาก่อน แต่กลายเป็นว่ามันโก้เนี่ยตามมาทันแล้วมาเจอกันพอดี โดยเราจะได้รู้ถึงข้อความที่มันโก้นั้นฝากมานะครับผมว่าตัวของมันโก้เนี่ยจะมาช่วยอย่างแน่นอนแต่อาจจะมาช้าหน่อยแต่ไปๆมาๆก็มาไม่ช้านะครับผมมาพร้อมกับเนโกะเลย และจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ของเราก็ตัดไปที่กลุ่มของเดนจิโร่บ้าง เดนจิโร่นะครับผมได้มาอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นคนละทางกับทางที่คินเนมอนไปถูกไหม โดยในทางที่ตัวของเดนจิโร่ไปนี่เอง เขาก็ได้ไปพบกับซาซากิ1ใน6ล่องนภาเข้า และดูเหมือนว่าซาซากิเนี่ยก็จะไม่ได้รู้นะครับ เพราะข่าวยังไม่ได้ไปถึงทุกคนไง ว่าตัวของเดนจิโร่นั้นทรยศจริงๆแล้วเคียวชิโร่คือเดนจิโร่มาโดยตลอด ตัวของซาซากิเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเดนจิโร่นะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยพอทีเผลอนะครับตัวของเดนจิโร่ก็ใช้จังหวะนั้นในการจับตัวของซาซากิแล้วก็จับมัดเอาไว้ด้วยโซ่ เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะที่ได้มาง่ายจริงๆนะครับผมศัตรูอะไรก็ไม่น่ากลัวเท่ามิตรทรยศนะครับเพราะว่าเพื่อนทรยศเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นศัตรูเขาโจมตีเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเนี่ยก็เป็นแบบเหตุการณ์ที่เราได้เห็นกันเนี่ยแหละครับผมว่าเดนจิโร่ก็สามารถจัดการซาสกิได้อย่างง่ายดายและต่อจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดมาที่กลุ่มของนามิแล้วก็แครอทกับชิโนบุแก๊งนี้นะครับผมจะออกไปตามหาตัวโมโมะแต่ในระหว่างการเดินทางไปนี้เองครับเขาก็บังเอิญเจอกับโพมิทิอุสเข้าและเมื่อโพมิทิอุสได้เห็นพวกของนามิเขาก็ตะโกนเรียกบิ๊กมัมในทันทีเรียกได้ว่ามีท่าทีแล้วครับผมว่านามินั้นอาจจะต้องเผชิญหน้ากับบิ๊กมัมแล้วซุสเนี่ยอาจจะถูกกลับไปสู่อ้อมอกของบิ๊กมัมอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าจะเป็นการตัดกำลังครั้งใหญ่ของนามิเลยนะครับถ้าโดนแบบนั้นต่อจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของชอปเปอร์และอูซบที่บังเอิญซวยๆนะครับชอปเปอร์ดันไปจ้องหน้ากับบิ๊กมัมให้เมื่อเห็นบิ๊กมัมเนี่ยก็รู้แล้วว่าตัวเองต้องทำอะไรนะครับผมหนีสิครับจะทำอะไรต่อได้หนีหนีหนีทำได้อย่างเดียวนะครับผมก็รีบเอารถถังเนี่ยใส่เกียร์หมาซิ่งหนีออกมาและดูเหมือนว่าจะไปคนละทางกับเหล่าทางที่พวกของกบฏเนี่ยไปด้วยนะครับผมคือเรียกได้ว่าไปหาดงศัตรูเลยโดยในระหว่างที่ทุกคนเนี่ยเริ่มจะกระจัดกระจายและเจอกับเรื่องราวกันแล้วทางฝั่งของอุนติและเพจวันนะครับผมที่ดูเหมือนว่าจะเป็นพี่น้องที่เฉิบเบอะแล้วก็น่ารักที่สุดใน6ล่องนภาเนี่ยแม้ว่าอุนติจะมีนิสัยที่แบบดูโหดดูอะไรแบบนี้เนี่ยแต่ก็มีมุมน่ารักเหมือนกันเพราะว่าในระหว่างที่ทั้งสองคนนี้กำลังออกไปตามหาตัวยามาโตะอยู่นั้นอุนติก็เกิดขี้เกียจวิ่งเข้าก็เลยจะขอขี่คอเพจวันแต่เพจวันก็ดื้อนะครับผมไม่ยอมให้อุนติมาขี่คอก็เลยดิ้นไปดิ้นกันมานะครับก็เลยล้มอุนติก็เลยกลิ้งลงมานะแล้วพออุนติเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยอุนติก็ดันเจอกับลูฟี่เข้าและเรียกได้ว่านะครับผมตอนหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ซัดกันแล้วนะครับผมตอนนี้ได้เข้าปะทะกันได้เข้าเผชิญหน้ากันแล้วแต่จะเริ่มต่อสู้กันผมคิดว่าก็คงจะเป็นตอนหน้าแหละครับและนี่นะครับผมก็คือสปอยฉบับเต็มของวันพีซในตอนที่ 982 นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างจะมากันเต็มและละเอียดมากๆเลยแล้วเดี๋ยวไว้รอดูกันว่าในตอนหลักจะเป็นยังไงซึ่งคาดว่าน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับคงมาไม่สายหรอกก็จะรีบทำให้ดูตามเคยนะครับผมยังไงก็ถ้าอยากอ่านแปลไทยแบบของจริงก็สนับสนุนของแท้อย่างมังงะพัดด้วยนะครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้นะตรงนี้เลยบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม